มันฮอตใช่แล้วนี่ไอ้
ตามแผนที่นี่ว่ามันนั่น ข้ามมาประเทศลาวแล้วเด้นี่
ฮะ
ข้ามลาวแล้ว
ข้ามลาวแล้ว
เออมันสินี่เราก็จะไปเขมรแล้วนะไป
เออไอ้ ให้ค่อยถามเดี๋ยวนะ ค่อยข้องใจ
ต้องแข่งหยังเดี๋ยวนี้
เอา อัน ถ้าได้เมียใหญ่ละหันมาได้อาศัยบ่เมียอ้วนเมียใหญ่ฮะ
เออตามตำราเขาเจ้าว่าจังซั่นล่ะเมียผู้ใหญ่มันได้อาศัยไผเพิง
โอ้
ไม่หยังของแกหยังบัดนี้
อันแล้วอันสมมติเนาะอันถ้างูกัดเจ้านี่เจ้าจะให้เมียเจ้าอุ้มเมื่อบ่
เอองูตอดผัวเมียก็อุ้มเข้าบ้านได้
โอ้
ไปหยังบัดของแกหยัง
แล้วบัดนี้อันเมียอันถึงงูตอดได้เฮ็ดแนวใด ให้เจ้าสิเฮ็ดแนวใด
โอ้ถ้าเมียถึงงูตอด
จ้า
ก็ถิ่มไว้ป้านแล้ว
เฮ้ย ป่านนั้นว่าสิได้อาศัยไผเพิ่งบัดที่งูตอดเมียแล้ววะ ที่ไม่ป้าวันนี้แม่
เมียผู้ใหญ่กลัวมันก็อุ้มบ่ได้เฮ็ดจังได๋ซั่น ก็ถิ่มไว้หั่นแล้วมาเอิ้นคนไปซอยซั่นตัว
โอ้
เฮ้ยเนาะ เมียผู้ใหญ่อุ้มบ่ได้มันบ่อุ้มบ่ไหว
นึกว่าสิทิ่มไว้ป่าเลย
<laughs>
บ้าดมันก็หลายคือความเขาว่าอีหลีเนาะน้ำปีนี้เนาะ
น้ำก็หลายเขาก็หลาย
เอา เจ้าบ่ได้ป่าบ่ซั่นน่ะ
บ่ได้แล้วน้ำหลายปานไผสิกล้าแต่เด็กน้อยเขาลงอยู่เขาลงอั่นพวกเด็กน้อยเขาบ่ย้าน
จังว่าเขาว่าคือบ่เห็นเรือจักลำ
มื้อนี้บ่อนไปซ้อมพายเรือบ่
โอ้แม่นอยู่เนาะมันใกล้งานแข่งเรือแล้ว
เออ โอ้วิวทิวทัศน์นี่ก็คัก
จังว่ายังมื้อแลงกันออกมานั่งเล่นอยู่นี่มา ยืนเบิ่งน้ำไหลโลดโอ้ย
เอาวางได้ทิศ
โอ้ยข่อยละนำหาอยู่บ้านบ่เห็นจักคนบ่ได้แท้มาอยู่พี่เนาะ
โอ้ย เอาน้ำหาหมู่ข่อย
นี่แล้วมาชมวิวแถวพี่ละบ่ได้อยู่บ้านเด้
โอ้ยสิไปเอิ้นไปเว้าเป็นเฒ่าเป็นแก่เว้าความให้แน่
บ่นั่น
เอาสิไปเว้าเรื่องหยัง
เรื่องลูกเรื่องเมียน่ะบ่มีหยังดอก
เอาเว้าความกันอีกแล้ว ผัว เมียคู่นี่จักแม่นหยังกันเนาะ
แล้วบ่เห็น
เว้าความย่ำไหนข่อยเมาย่ำนั่น
โอ้ย แม่นบ่ เมาไปนำยอมใจไปนำมันเป็นจังซี่คันข่อยไปนั่งลงเฮือนหลังใดเขาก็เว้าพื้น
อืม
ข่อยเว้าพื้นเมียให้ฟังว่ามันมาเว้าพื้นมึงอยู่นี่ล่ะพะนะ
อืม
ข่อยก็อด บ่ได้แล้วข่อยว่าให้มันตกแตกซะมื้อนี้เว้าให้มันเด็ดขาดโลด
เว้าลัดมีแต่สิปากันหังบ่ได้ปาจักเทื่อ
ว่าเว้าอันให้มันตกแตกลงงวดนี่มันหนักแล้ว
สิเว้าจังไดสิปาซั่นบ่
คันเป็นตะปากับปากับมันนั่นน่ะก็ให้มันปรับใหม่
โอ้
มันละขอแต่เงินข่อยไปดัดฟันดัดฟัน
โอ้
มันคือบ่ไปดัดในนิสัยมันหั่น
โอ้คือใจแต่มาเที่ยวนี่คือแท้
เว้ยมันหลายเทื่อตัวหลายเทื่อมันต้องเด็ดขาดเด้
โอ้
มัน ไปมองได้เว้าพื้นข่อยทุกแก้มปากเนาะโอ้ยก็ไปนั่งลงมองได้ก็ได้
เขาเว้าหยังเว้าพื้นเขาเว้าหยัง
มันก็บ่โอ้ยเนาะเขาก็บ่อยากเว้าดอกมันไอ้มันว่าข่อยเฮ็ดดูเซิงดู
ว้าย ซึ่งดูก็ให้
อืม
มันเว้า
บ่เขาเว้า
โอ้ยบ่แม่นเขาย่องบ่เนาะเขาเว้าหั่น
บ่แม่นเขาคุยซื่อบ่เนาะ
ย่องไงที่ว่าจังซั่น เว้าขายหน้าเฮาดิ
ซึ่งดูก็เว้า
เออมันก็ว่าข่อย เว้าพื้นมัน
โอ้นั่นแหละ
เอา นั่นเด้มันก็มาพอดีแม่นหยังล่ะ
นั่นมันแล้วไปเฮือนหั่น
ปาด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 
นั่น
ไปใส่เว้าหันเนาะคันบ่ได้ยินกับหูนี่ค่อยบ่เชื่อเด้นี่หั่น
แม่หยังนี่ล่ะ
บอกนั่งอยู่เฮือนออกมาหยังบัดนี้
อืม
นี่ไม่ไปใส่ก็ว่าแต่หมู่นี่เว้าพื้นจังซั่นจังซี่เด้นี่หั่น
เอ้ามันเมียเว้าพื้นตัวก็จังเว้าพื้นคืนหลังเนาะจะเบิ่นแก้
อืม
เออ
กันเนาะ
เออ มันเรื่องอีหยังประเด็นอีหยังกว่าสิเว้านี่
โอ้ยมันว่าข่อย เซิงดู แล้วมันไปเว้าพื้นข่อยเห็น
ห่วย
เอ้ามันแม่นอีหลีติ
แม่นบ่
แม่นจ้า เฮ้ยเจ้าก็คือกันนั่นแหละ
อืม
เจ้าก็เว้าพื้นค่อยคือกันไม่ไง
เอา
อุ้ยเอาว่าค่อยอยากตบเอารถ
พื้นเอา
มันเว้าพื้นมึงอีหยัง
แล้วว่าค่อยของน้อย
แม่นบ่อันนี้ก็ได้
มันก็น้อยอีหลีเนาะ
ห่วย
เว้าไปแล้วเว้าแก้กันเนาะอย่าให้เขาเว้าฝ่ายเดียวจังได๋เจ้า
โอ้ยไปเว้าใส่กันไปกันมามันก็ผิดกันจังซี่แหล้ว
บัดนี้มันเว้าเอาดีแต่มันสิได้เป็นไง
เอา
มันว่าข่อยเฮ็ดดู
เออ
อืม
โอ้ยเนาะก็เฮ็ดยามใดมันก็เฮ็ดนำข่อยยามนั้น สิเว้าดีแต่มันได้บ่
แสดงว่าเว้าอยู่เดียวนี่พอๆกันเด้นี่
เพราะว่ามัน
เอ้าความมีแห้งบ่ปานีผู้ใดดิ
โอ้ย
โอ้ยเนาะนายเด้
แต่
กะซั่นกะสิปากันอยู่ว่ามันเสมอกันได้ฟังอยู่นี่เนาะ
เออ
บัดนี้ก็เว้าจังซี่แหละแต่ว่ามื้ออื่นมันก็ลืมมันความจำสั้น
เออ
ห่วย
เออ
แสดงว่าศีลเสมอกันเด้นี่จังว่าได้นี่อยู่กันอยู่ตลอดนี่
เออ
ว่าจังได๋ซั่นบัดนี้
เว้าอยู่บอกความ
สิเว้าอยู่บ่
เสมอกันบ่
เสมอกันได้ฟังอยู่นี่
โอ้ยก็เสมอแล้วล่ะ
โอ้ย
ไปสันทำงานค้ำแล้ว
ไอ้เด้
แน่
นั่น
ว่าแต่ตะเวนตกดินบ่ได้ตัวนี้
ค้ำแล้วเด้ ค่อยเครียดให้ผู้ใดบ่โดนดอกไม่ใหญ่ค่อยลืมไว้
เออ
ไปแต่เมื่อจัดเป็นมื้อแลง นี่ไป
นั่น
ไปสกัดเสมอกันบ่เป็นไง
เสมอกันละอยู่นำกันนั่นละ
โอ้ยบ่ได้กินฮอดเหล้างวด
เงินค่อยหลาย